สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าอุเทน โดยการบริหารงานของนางพูนทรัพย์เตือนเตือน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าอุเทน พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดกศน.อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอท่าอุเทน โดยนางพูนทรัพย์เตือนเตือน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าอุเทน มอบหมายให้บุคลากรครูดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วย Google Classroom รวมถึงการสร้างห้องเรียนออนไลน์ และพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษา เยี่ยมบ้านนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 พร้อมชี้แจงแนวทางการจัดการศึกษาของกศน.สร้างความตระหนักความรู้ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การเข้าร่วมกิจกรรมการเข้าสอบของนักศึกษาในพื้นที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม งานการศึกษาตามอัธยาศัย ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอท่าอุเทน โดยนางพูนทรัพย์เตือนเตือน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าอุเทน มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการจัดกิจกรรมและจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน หนังสือล่องหน หนังสือออนไลน์ผ่านอีบุ๊ก รับสมัครนักศึกษา รับสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชน และบริการการอ่านตามอัธยาศัย กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ นันทนาการ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ทุกวันอังคารของแต่ละสัปดาห์ ออกหมุนเวียนสื่อตามสถานที่ราชการ เช่น สถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าอุเทน ที่ว่าการอำเภอท่าอุเทน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอท่าอุเทน ร้านเสริมสวยและบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่กศน.ตำบลทั้ง 9 ตำบล งานอบรม ประชุม สัมมนา และงานอื่นๆ วันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอท่าอุเทน นำโดยนางภูนทรัพย์เตือนเตือน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าอุเทน นางปิ่นเสนาศรี ตำแหน่งครู และนางสาวหทัยชนกพาชอบ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดนครพนม ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 โดยมีข้อราชการสำคัญและนโยบายการดำเนินงานที่จะแจ้งให้บุคลากรในสังกัดทราบ และนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมและพัฒนาการดำเนินงานจัดการศึกษา ณ ห้องประชุมศรีโคตบูรณ์ สำนักงานกศน.จังหวัดนครพนม พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดกศน.อำเภอท่าอุเทน ประชุมในรูปแบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม วันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอท่าอุเทน นำโดยนางภูนทรัพย์เตือนเตือนผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าอุเทน พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการล้านเมล็ดพันธุ์สธ.ห่วงใยต้านภัยโควิด เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมกันปลูกพืชสมุนไพร เช่น ฟ้าทลายโจร ขมิ้นชัน กระชายขาว และพืชสมุนไพรอื่นๆ พร้อมทั้งจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ณ บริเวณหน้าห้องสมุดประชาชน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอท่าอุเทน นำโดยนางภูนทรัพย์เตือนเตือนผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าอุเทน เข้าร่วมพิธีมอบเงินพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2564 และเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 พระราชทานแก่กศน.ตำบล ซึ่งเป็นศูนย์พักคอย เป็นสถานที่รอการส่งตัวผู้ป่วยโควิดเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ณ ห้องประชุมหาดทรายทอง กศน.อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม วันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอท่าอุเทน นำโดยนางพูนทรัพย์เตือนเตือนผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าอุเทน เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ครั้งที่ 5 2564 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอท่าอุเทนชั้น 2 อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอท่าอุเทน โดยนางภูนทรัพย์เตือนเตือนผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าอุเทน มอบหมายให้บุคลากรนางสาวหทัยชนกพาชอบ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวอารยาบุพจันโท ตำแหน่งครูกศน.ตำบล นางสาวมยุรีบุตรศรี ตำแหน่งครูกศน.ตำบล และนายวรพงษ์พรหมพริม ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแกนนำครูกศน.สู่การเป็นนักสื่อสารสุขภาวะแบบออนไลน์ โดยผ่านโปรแกรม Zoom โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการเกิดทักษะความรู้ด้านสุขภาวะ และพัฒนาเป็นนักสื่อสารองค์ความรู้ด้านสุขภาวะ โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ ระหว่างวันที่ 26-27 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอท่าอุเทน โดยนางภูนทรัพย์เตือนเตือนผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าอุเทน มอบหมายให้บุคลากร นายพิชิตบุพศิริ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล นางสาวมัสการิน เสนาศรี ตำแหน่งครูกศน.ตำบล และนางสาวยุวดีแก้วบุปผา เข้าร่วมกิจกรรมการดำเนินงานโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในรูปแบบกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเฉลิมพระเกียรติ ต้านภัยโควิด -19 และสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีอย่างยั่งยืน ณ บ้านนาสีดาหมู่ที่ 6 ตำบลเวินพระบาท บ้านนาโศกใต้ หมู่ที่ 3 ตำบลเวินพระบาท และบ้านบ่อว่า ตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม วันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9:30 น.กศน.อำเภอท่าอุเทน โดยนางภูนทรัพย์เตือนเตือนผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าอุเทน เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ และคณะกรรมการบริหารงานอำเภอ เพื่อให้การบริหารราชการอำเภอเป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการอำเภอท่าอุเทน ณ หอประชุมอำเภอท่าอุเทนชั้น 2 จังหวัดนครพนม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าอุเทน ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ